ผัดคะน้าหมูสับราดข้าว ผัดยังไงให้อร่อยได้ใน 3 นาที มาติดตามชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ก่อนรับชมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวสวยนะครับที่ผมเตรียมมาจะนำมาราดผัดคะน้าหมูสับนะครับ อันนี้เป็นคะน้าที่ผมหั่นแล้วก็ลวกน้ำร้อนไว้ 5 นาทีนะครับ จากนั้นก็เทน้ำออกแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับ การที่เรานำคะน้าไปลวกก่อนนะครับ จะช่วยให้กลิ่นเหม็นเขียวของคะน้าเนี่ยเจือจางลงไปได้นะครับ ตั้งกระทะนะครับ และใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่กระเทียมหั่นลงไปตามด้วยพริกหั่นนะครับ พริกนี้สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้าชอบทานเผ็ดนะครับ ก็สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ จากนั้นให้ใส่หมูบดลวกลงไปนะครับ อันนี้ผมลวกหมูบดไว้กับน้ำร้อนจนสุกแล้วนะครับ จริงๆหมูบดลวกเนี่ยสามารถทำไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ใช้งานได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเสียงจามของผมนะครับ ผัดไปจามไปเพราะว่าพริกอันนี้ที่ผมใช้เนี่ยฉุนมากๆเลยครับเพื่อนๆ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าหมูบดลวกนะครับ กับกระเทียมพริกเนี่ยผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เป็นการคั่วตัวหมูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำคะน้าลวกเนี่ยมาใส่ลงไปครับ และนี่ก็เป็นคะน้าลวกของเรานะครับ ใครที่ชอบกินก้านเยอะๆก็สามารถใส่ก้านลงไปได้เลย แต่ว่าคะน้าที่ผมซื้อมาเนี่ยก้านไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะใบเยอะมากๆเลย ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้เลยนะครับ ไหนใครชอบกินเมนูผัดคะน้าบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงนะ จะได้รู้ว่ามีคนชอบเมนูแบบนี้เยอะไหมนะครับ ทำการปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม และน้ำตาลทรายครับ จากนั้นทำการผัดคลุกเคล้านะครับ โห จะบอกว่าพอใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาตักราดไปบนข้าวแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำออกไปกินข้างนอกนะครับ ผมก็จะใส่กล่องที่สามารถพกพาไปได้นะ นี่เราก็ตักคะน้าลงไปแล้วก็นำหมูสับเนี่ยนะครับ มาราดไปบนข้าวแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับเมนูผัดคะน้าหมูสับนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ ผัดง่ายผัดอร่อยได้ใน 3 นาทีนะครับ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ